นางสาวซอบารียะห์ อาแว หนึ่งในสมาชิกกลุ่มวานีตา เล่าว่า เมื่อก่อนตนอาศัยอยู่ในบ้านเช่า อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
เช่าบ้านอยู่อะค่ะ คือยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ค่าเช่าต่อเดือนอะประมาณ 4,000 ก็หนักอยู่อะค่ะ ก่อนหน้านี้มีอาชีพแต่ก่อนนะคะขายคล่องตัว หลังจากสถานการณ์โควิดอะค่ะ ค้าขายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะทำให้มีปัญหาเวลาเรื่องค่าใช้จ่ายอะค่ะ
เมี่ยงทอง เมี่ยงคำสมุนไพร ที่นางสาวซอบารียะห์ไม่เคยทำมาก่อน ตอนนี้เมี่ยงคำสมุนไพรได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้นางสาวซอบารียะห์ หลังจากที่เข้าร่วมกลุ่มวานีตา เดิมทีเป็นโครงการของอ็อกแฟม เมื่อสิ้นสุดโครงการ อามีเนาะก็ได้สานต่อเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้หญิง
รู้จักวานิตามาเสนอในนามของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็วันนั้นวานิตาได้ลงพื้นที่ แล้วก็มาแนะนำเกี่ยวกับกองทุนรายละเอียดกองทุนอย่างนี้ทำให้เราสนใจแล้วก็อยากเป็นสมาชิกอะค่ะ จากแต่ก่อนที่ว่าเราต้องเหมือนเงินที่เราใช้จ่ายแต่ละเดือนนะคะคือเราต้องเสียไปกับค่าเช่าแต่ละเดือน แต่นี้วานิตาเหมือนพลิกชีวิตอีกด้านหนึ่งค่ะว่าให้บ้านให้ที่อยู่อาศัยถึงว่าเราจะผ่อนจ่ายแต่ส่วนของนั้นก็คือเป็นของเราอะค่ะ
เนาะ อามีเนาะ ประธานวิสาหกิจชุมชนวานีตา เป็นอดีตพนักงานราชการ แต่ปัจจุบันได้ผันตัวเองมาเป็นผู้นำกลุ่มสตรีในชื่อวานีตา วานีตาจะส่งต่อพลังในการลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับผู้หญิง3จังหวัด
วานิตาเป็นโครงการที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มอาชีพในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มอาชีพผู้หญิง พอมันเป็นโครงการมันก็จะมีระยะเวลาในการทำงาน ซึ่งทำให้เราคิดว่าถ้าโครงการจบไปเนี่ยวานิตาก็ต้องจบไป
3จังหวัดชายแดนใต้ ที่ที่ผู้คนเลือกมองความรุนแรงในพื้นที่เป็นหลัก แต่ความรุนแรงที่ดำเนินควบคู่กันมา คือปัญหาปากท้องของคนในพื้นที่ หากไร้ซึ่งสิ่งที่จะมาจุนเจือครอบครัว ก็อาจนำไปสู่ความรุนแรงภายในครอบครัวได้ รวมถึงปัญหายาเสพติด ถึงแม้ปัจจุบัน ความรุนแรงจะลดลง มีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นมาแทนที่ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงเหล่านี้กลับไม่ลดลงเลย
สมาชิกที่เป็นสมาชิกวานิตาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกที่ค่อนข้างลำบากไม่มีรายได้ประจำแล้วก็มีปัญหาฐานะทางการเงินไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าเขาจะเอาตัวเองไปกู้บางคนแค่ไม่มีหนี้ก็ดีแล้วบางคนแค่มีมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะได้ใช้มอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกคนก็อยากมีตังค์แต่ด้วยกำลังความสามารถของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันรายได้ที่ตัวเองได้มามันก็ไม่ได้มากอยู่ยังไงก็ได้ให้ลูกกินอิ่มนอนหลับตัวเองมีงานทำแค่นั้นก็พอ
ขจัดความยากจน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดี นี่คือเป้าหมายหลักของวานิตา วานิตาแบ่งการทำงานเป็น 4 ด้าน 1. ให้ความรู้กับผู้หญิง 2. เชื่อมตลาดให้กับกลุ่มผู้หญิง 3. เชื่อมเครือข่ายที่ต้องการสนับสนุนผู้หญิง 4. กองทุนสนับสนุนกลุ่มอาชีพผู้หญิง โดยงานฝีมือจากวานิตาได้สร้างอาชีพให้กับกลุ่มสมาชิก โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติใน 3 จังหวัดได้แก่ เตยปาหนัน กระจูด ไม้ไผ่ หญ้าลิเภา สานเป็นข้าวของเครื่องใช้ งานเย็บปักถักร้อย และยังมีด้านผลิตภัณฑ์อาหารทานเล่นที่สร้างรายได้ให้กับผู้หญิงในวานิตา อีกทั้งยังมีกองทุนที่สนับสนุนให้ผู้หญิงมีเงินเก็บ วานิตาไม่หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้ ในอนาคต วานิตามีความคาดหวังว่าจะรับสมัครสมาชิกกองทุนเพิ่ม ทั้งยังสร้างบ้านขายให้กับสมาชิกในวานิตา และสร้างโรงเรียนให้เด็กยากไร้
ถ้าเราทำตรงนั้นได้เราก็รู้สึกว่าเราก็จะมีคนคุณภาพ ได้ สมาชิกสัก100คนมีลูก100คนมาเรียนแล้วเราสร้างคน100คนให้มันมีคุณภาพคน100คนออกไปเนี่ยก็จะสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม
วานิตาจะพัฒนาสังคมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง